อันนี้เป็นทริปพิเศษจากโค้ชเป้งนะครับ
คือ
อยากจะฝากอะไรครับ
ส่วนตัวเนี่ยถ้าทำอันนี้ได้ไม่ต้องทำ drill แล้วก็ผมคิดว่าเหมาะกับมือใหม่ที่จะเริ่มหัด คืออย่างที่บอกว่าถ้าเราอธิบายก่อนว่ามันมี walk brisk walk jogging running sprint ทีนี้เนี่ยคือ พอโลกเรามีรองเท้าเนี่ย การเคลื่อนไหวเราเปลี่ยน <laughs> คือสมมุติว่าถ้าเวลาเราพิมพ์คำว่า walk เนี่ย เราก็จะเจอเป็นแบบ คือเนี่ยคือท่า walk นี่คือท่า walk แล้วพอเราพิมพ์ brisk walk มันจะเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นพอเริ่มเป็น run มันก็เลยจะเป็นแบบ พอวิ่งเร็วมันก็จะเป็นแบบ
อ๋อ มันไปเอาท่าเดินเร็วมาเป็นท่าวิ่ง
ใช่ มันก็เลยจะเกิดภาวะ heel strike ก็คือหมายความว่า ด้วยเทคโนโลยีที่มันมี ส้นเท้าหนานุ่มมารองรับแรงกระแทกทำให้บางคนใช้ท่าที่ไม่ควรทำถ้าเราถอดรองเท้า
อื ม อืม
คือถามถ้าให้ทุกคนลองดูว่าถอดรองเท้าทำท่า brisk walk จะไม่มีใครทำได้
เพราะมันเจอเจ็บ
มันจะเจ็บ จะเจ็บ ฉะนั้นคือผมบอกว่าถ้าง่ายสุดเนี่ย ก็ เริ่มจากการที่ว่าสมมติเราไปทางนี้บ้าง ไม่ต้องดิวไม่ต้องอะไรเลย แต่คือ สมมติเวลาเราเดินเนี่ย เราเริ่มจากท่ามาตรฐานคือหมายความว่า ให้ตัวเราเนี่ยเริ่มโน้มไป ให้พ้นให้เหมือนจะล้มแล้วเหมือนเราจะออกตัววิ่งอย่างเงี้ย พอความเร็วมันเปลี่ยนแล้วมันสามารถอยู่ฟอร์มเดิมได้ คือสมมติว่าผมบอกผมอยากเป็น walk นี่ผมเริ่มจากอย่างนี้ สมมติเนี่ย อันนี้ยังเป็นเดินอยู่ สมมติถ้าเดินจริงเดินจริงแบบไม่มีรองเท้าบางทีเราอาจจะเดิน พอสมมติผมจะเริ่มเดินเร็ว อันนี้จริงๆคือเดินเร็วนะ เพราะว่า เท้ามันยังไม่พ้นจากพื้น
อ่า
พอสมมุติว่าพอเรามันเริ่มเป็นจ็อกกิ้ง พอมันเริ่มเป็น run อย่างเงี้ย มันก็จะสังเกตว่า ไอ้เมื่อกี้คือ ตรงมาตลอด
อ่า
อันนี้มันก็ เอ็นมาตลอด แต่ทีนี้คือปัญหาคือคนเนี่ย
อ่า
เดินอย่างนี้
อืม
แล้วก็เดินเร็วแบบนี้ แล้วพอจะไปจ็อกกิ้ง มันเป็นอีกกล้ามเนื้อหนึ่ง หรือพอจะไป running มันเป็นอีกกล้ามเนื้อหนึ่งก็คือแบบว่า เฮ้ยบางทีคุณซ้อมจ็อกกิ้งอย่างเงี้ย แล้วพอจะไป run ในเนี้ยมันต้องใช้เอ็นร้อยหวายเยอะ มันใช้น่องเยอะ มันก็กลายเป็นว่าแบบ อ้าว กล้ามเนื้อไม่พร้อม แต่คือถ้าคุณทำไอ้เนี่ย ทำเป็นแบบ ให้มันพร้อมตั้งแต่ตอนเดินอะ คือจริงๆบอกคนนี้นี่มันจ็อกกิ้งแล้ว เออจริงๆแล้วแต่จะเรียก ถ้าคุณทำอย่างนี้ตั้งแต่ต้นอย่างเงี้ย กล้ามเนื้อคุณจะพร้อม
ก็คือ
ก็
ทุก ทุกการเดินเร็วการทุกการเดินการเดินเร็วการวิ่งจ็อกแล้วก็การวิ่งเร็วให้เป็นฟอร์มเดียวกัน
ใช่ ใช่แล้วมันจะไปวิ่งง่าย
อืม
แล้วก็ไม่ต้องดิวไม่ต้องอะไรก็ได้
ขอท่าเดินที่เป็นใช้กล้ามเนื้อเดียวกับการวิ่ง
เซตตรงนี้ใหม่ เซตตรงนี้ใหม่ คือถ้าเดินช้าสมมติเดินช้าถ้าเป็นมนุษย์ยุคหินนะเขาคือเราไปดูรูปเขาอ่ะเขาจะเดินแบบท่อมท่อมท่อมอย่างเงี้ย คือหมายความว่าเอนตัวเขาจะเดินด้วยขาหน้างออย่างงี้
อ๋อเรื่องขาหน้างอ
เขาจะเดินขาหน้างออย่างงี้ สมมติเราอยากเดินเร็วหน่อยอันนี้เป็นเดินเร็วมันเลยก้าวยาวนะ อันนี้ยังไม่วิ่ง
ซึ่งก็ไวแล้วอ่ะ อ๋อเข้าใจ
มันก็เป็นเซตเดียวกันไป
ฟอร์มเดิน อ้าวแล้วถ้าสมมุติเราเดินฝึกถ้าสมมุติเดินเพื่อสุขภาพอ่ะเราเดินไง
แบบเนี้ย
อ๋อก็เดินเหมือนวิ่ง
แบบเนี้ยเดินเดินเดิน คือมันมีสองอย่างคือแล้วแต่ว่าอย่างสมมติว่าผมแนะนำว่า อันนี้แยกเป็นหมวดหนึ่งก็ได้คือผู้สูงอายุอ่ะ หลายคนกลัววิ่งแล้วก็จะไปเดินเร็ว
อืม
แต่นี้คือพอเดินเร็วพอถึงระดับหนึ่งพอเราแข็งแรงมันจะไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยพอแล้วมันก็จะ
อืม
limit ที่ว่าฉันเดินฉันวิ่งไม่ได้หรอกฉันกลัวแต่ผมจะแนะนำว่าผู้สูงอายุเนี่ย
อืม
ถ้าเริ่มจากจ็อกกิ้ง
อืม
จ็อกกิ้งในที่นี้เนี่ยความจริงคือถ้าเรานิยามเขาว่าทุกเรื่องลึกหมดเลย <laughs> วิ่งกับเดินเนี่ยต่างกันตรงไหน ตัวชี้วัดจริงๆอะวิ่งกับเดิน
เท้าลอย
ใช่เท้าลอยฉะนั้นจ็อกกิ้งจริงๆอ่ะคือเดินท่าวิ่ง ถ้าให้ผมนิยามนะ
อ่า
คือการเดินด้วยท่าวิ่ง ดังนั้นคือถ้าสมมุติเป็นผู้สูงอายุแล้วเราเริ่มจากจ็อกกิ้งเรายังไม่ต้อง lean forward เลยก็ได้ เราเริ่มจากแค่เนี้ย แล้วเราก็ไปแบบไม่ได้สนประสิทธิภาพ <laughs> ไม่ได้สนประสิทธิภาพ เป็นย่ำเท้าอยู่อ่ะย่ำย่ำยมยมอ่ะย่ำยมยม ย่ำยมยมแล้วเราก็ค่อยๆไป แต่ทีเนี้ยกล้ามเนื้อเนี่ย มันพร้อม
อ
พอคุณรู้อีกืทีอ่ะคุณจะเริ่ม
ม
ไปเร็วได้
ก็คือคำแนะนำก็คือผู้สูงอายุ จ็อกเหอะ
จ็อกดีกว่าเดิน
จ็อกเหอะ
อย่างแรกจ็อกมีประสิทธิภาพมากกว่าใช้กล้ามเนื้อเตรียมวิ่งได้ดีกว่าแล้วก็ทำให้มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากกว่า
แต่ถ้ายังจ็อกไม่ได้ก็ใช้เดินแบบวิ่ง
ก็คือจ็อกนี่คือเดินแบบวิ่ง
โอเคจ็อกก็คือให้ได้ใช้เอ็นได้ใช้อ่า
เนี่ยคืออย่างเงี้ยอันนี้คือ
อ่า
marching
อ่า
แต่คือจ็อกเนี่ยให้นึกภาพมันเหมือนเราโดดเชือกเงี้ย
โอเค
แล้วเราก็ค่อยๆไป
เพราะฉะนั้น brisk walk ก็ไม่ต้อง เดินเร็วก็ไม่ต้อง
ไอ้เมื่อกี้ควรเป็นจ็อกกิ้งกับ มันเหลื่อมกันไอ้เดินเร็วท่าเนี้ยจอห์นนี่วอลเกอร์เนี่ย
มันเหลื่อมกัน
ไม่ค่อยแนะนำ
ไม่ต้องอันนี้เดินไปซื้อข้าวแล้วกัน
ไม่ค่อยแนะนำ
เดินไปกินข้าว
เดินเดินเหมือนคือด้วยสมมุติว่า
เดินขึ้นรถไฟ
BTS ไม่ทันอาจจะใช้ได้
โอเค เอางี้เอาเคลียร์เดินไปขึ้น BTS เดินแบบไหนเดิน
แล้วแต่คือถ้าเราจะซ้อมเราจะเดินท่าเมื่อกี้ก็ได้แต่คือในชีวิตประจำวันเราจะไปเดินเร็วอย่างเงี้ย
โอเค ก็ไม่ใช่ก็ประหลาด
มันก็อาจจะประหลาดนิดนึงใส่สูทอะแต่จริงๆคือผมเดินอยู่ไงผมเดิน ผมเดินอยู่เนี่ย
โอเคได้
อันนี้คือเดินแบบคนญี่ปุ่น
อะไรฮะ
ใช่อันนี้เดินแบบคนญี่ปุ่นเดินสถานีรถไฟก็เดินอย่างนี้เนาะ
เออ
ได้
อ่า
จะเดิน
เออ
โอเคก็คือเดินธรรมดาก็เปลี่ยนจากการเดินธรรมดาในสวนรถสวนสาธารณะเป็นเดินเดินแบบวิ่ง
มีสองอันมีเดินแบบพยายาม lean forward กับหรือถ้าทำไม่เป็นจริงๆก็ย่ำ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 ยมยมหน่อยยมยมหน่อยก็จะทำให้กล้ามเนื้อมันพร้อมจะวิ่ง
ย่ำย่ำโอเค โอเค
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ